นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาครับเป็นประธานเปิดโครงการสัมมนาอสมเชี่ยวชาญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการเสริมสร้างพลังแห่งการสร้างสุขภาพเพื่อพัฒนาศักยภาพสร้างเครือข่ายสุขภาพและสร้างขวัญกำลังใจเชิดชูเกียรติให้กับอสมที่ผ่านการอบรมอสมเชี่ยวชาญด้านการดูแลผู้สูงอายุและผู้พิการครับ ที่โรงแรม Green World Palace สงขลานายนิพนธ์บุญญามณีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาได้เป็นประธานพิธีเปิดโครงการสัมมนาอสมเชี่ยวชาญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในการสัมมนาอสมเชี่ยวชาญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งจัดขึ้นเพื่อให้เป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการเสริมสร้างพลังแห่งการสร้างสุขภาพเพื่อพัฒนาศักยภาพสร้างเครือข่ายสุขภาพและสร้างขวัญกำลังใจเชิดชูเกียรติให้กับเจ้าหน้าที่อสมที่ผ่านการอบรมอสมเชี่ยวชาญด้านการดูแลผู้สูงอายุและผู้พิการซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาร่วมกับวิทยาลัยพยาบาลจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ถึง ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โดยมีอสมที่ผ่านการอบรมจำนวน แปดร้อยห้าสิบแปด คนและได้ลงปฏิบัติงานหลังจากเสร็จสิ้นการอบรมทั้ง หก รุ่นเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด การสัมมนาครั้งนี้มีกิจกรรมหลักประกอบด้วยการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์จริงและปัญหาอุปสรรคในการปฏิบัติงานของอสมเชี่ยวชาญในแต่ละพื้นที่ทั้ง สิบหก อำเภอของจังหวัดสงขลาโดยได้มีการระดมสมองกำหนดแนวทางแก้ปัญหาในการปฏิบัติงานของอสมเชี่ยวชาญการมอบประกาศนียบัตรและเข็มชื่อชูเชิดชูเกียรตินะครับให้แก่ผู้สำเร็จการฝึกอบรมทุกคนด้วยครับ นายนิพนธ์บุญญามณีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาก็ได้เล่าว่าจากฐานข้อมูลประชากรประเทศไทยจะมีประชากรผู้สูงอายุจำนวนมากนะครับฉะนั้นการส่งเสริมสุขภาพและเพิ่มคุณภาพชีวิตจึงเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องมีการเตรียมการและดำเนินการให้การดูแลผู้สูงอายุที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้และการดำเนินส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุที่ดูแลตนเองได้ให้อยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุขซึ่งอสมเป็นบุคคลที่ใกล้ชิดกับประชาชนในชุมชนทุกกลุ่มมากที่สุดดังนั้นการพัฒนาศักยภาพของอสมซึ่งเป็นเรื่องจำเป็นนะครับนับได้ว่าเป็นเรื่องจำเป็นและสำคัญยิ่งเพื่อให้เกิดความรู้และทัศนคติที่ดีในการปฏิบัติงานด้านการดูแลผู้สูงอายุและผู้พิการซึ่งเมื่อผ่านการอบรมแล้วอสมเชี่ยวชาญก็จะต้องไปปฏิบัติงานในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลของแต่ละพื้นที่นั่นเองครับเอาละครับนอกเหนือจากการดูแลสุขภาพนะครับให้ดำเนินไปได้ด้วยดีแล้วจริงๆแล้วเนี่ยนะครับใช้งานเขาด้วยนะครับท่านผู้ชมสวผู้สูงอายุเนี่ยนะครับบางคนมีประสบการณ์เยอะแยะมากมายที่จะเล่าสู่กันฟังนะครับแล้วก็ถ่ายทอดให้กับอนุชนรุ่นหลังนะครับและนอกเหนือจากนี้หลายๆคนยังคงมีศักยภาพมีความสามารถนะครับยังสามารถที่จะใช้งานได้อีกหลายปีเลยทีเดียวแล้วก็นอกเหนือจากนี้ไม่ต้องกลัวนะครับสำหรับผู้สูงอายุที่ได้มีการฝึกสมองมีการฝึกกำลังโดยที่ไม่มากจนเกินไปแล้วแล้วก็จะเป็นผู้ที่มีความหนุ่มอยู่เสมอนะครับเนื่องจากมีการฝึกสมองอยู่เสมอแล้วก็มีการฝึกแรงงานแรงกายอยู่เสมอนะครับเพราะฉะนั้นใช้งานเขานะครับในหลากหลายประเทศยังคงมีการใช้งานกันจนถึงอายุหลากหลายปีเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นก็ทำให้ผู้สูงอายุนั้นเห็นคุณค่าความสำคัญของเขาเองด้วยแล้วก็นอกเหนือจากนี้นะครับท่านผู้ชมก็ยังสามารถที่จะดูแลตัวเองได้ด้วยลูกหลานก็รักนะครับเพราะว่าไม่เป็นภาระกับเขามากเกินไปเพราะฉะนั้นช่วยกันส่งเสริมในการสร้างสรรค์อาชีพนะครับยิ่งเป็น ผู้สูงอายุนะครับที่เขาเรียกว่าไงนะครับอยู่ในระดับผู้บริหารนะครับหรือว่าการศึกษาสูงๆมาก่อนอะไรแบบนี้นะครับอ่านะครับอย่างอาจารย์พิพัฒน์เป็นต้น <laughs> นะครับก็เรียกได้ว่าสามารถที่จะให้สิ่งดีๆกับสังคมได้อีกเยอะแยะมากมายซึ่ง มากมายทีเดียวนะครับประมาณหลายเปอร์เซ็นต์ทีเดียวนะครับที่เขายินดีที่จะให้โดยที่ไม่คิดมูลค่าใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นใช้งานเขาเถอะครับแล้วก็เห็นความสำคัญของเขาเพื่อให้เกิดสิ่งที่ดีขึ้นโอ้โหเรียกว่าต้นทุนแทบจะเป็นศูนย์เลยทีเดียวนะครับช่วยกันสักนิดหนึ่งสำหรับสังคมผู้สูงอายุนะครับแล้วก็ใช่ว่าจะไร้ประโยชน์นะครับก็เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็สำหรับคนที่อายุน้อยอยู่สักวันหนึ่งก็คงต้องเป็นผู้สูงอายุเพราะฉะนั้นเราสร้างพื้นฐานที่ดีกันดีกว่านะครับ